สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเรามาคิดน้ำหนักน้ำในท่อนะครับ น้ำหนักน้ำในท่อนะครับ ที่มีน้ำค้างก็จะเป็นน้ำท่อระบบน้ำดี ระบบท่อดับเพลิงที่มีน้ำอยู่คาท่อนะครับ เราคิดเต็มท่อนะครับ นี่เรามาคิดท่อดับเพลิงก่อนนะครับนะ ว่า1เนี่ยเราใช้ท่อขนาด 165 คูณ 2.45 นะครับ เท่ากับ160 150นะครับ เราจะดูน้ำหนักท่อว่าท่อนั้นมีน้ำหนักต่อเมตรเท่าไหร่นะครับ อันนี้ความยาวของท่อมีเท่าไหร่เราไปเช็คดูนะครับ จากโปรแกรมนี้นะครับ ความยาวของท่อ 13 เมตรเราจะ 368 เราจะถอยไปก่อนนะครับ ใช้คำสั่งโหดนะครับ 368 แล้วก็มีเหลือท่ออยู่ 13 เมตรนะครับ ผมจะลดลงไปอีกสักเมตรดีกว่า คิดง่ายๆ เป็นท่อ10ร้อยพันเนาะ เป็นท่อ 12 เมตร คือ 2 ท่อนนะครับ จะได้คิดง่ายๆนะครับ ท่อรถท่อวิ่งใต้คานประมาณนี้นะครับ เติมสีสันให้เขานิดนึงเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนะครับ แล้วก็เติมสีแดงแป๊ด แดงหรือชมพูก็ไม่รู้ มองให้เป็นสีแดงนะครับ นี่เราท่อมาแล้วล่ะเราต่อไปเราก็จะดูที่ว่าเราจะไป import ไฟล์นะครับ import ไฟล์ผมไป copy มาแล้วนะครับ copy ที่นี่ปีตรงนี้ ครับ ครับผมเราก็มาดูกันว่าท่อ 4.5 105 165 นี่ 165 ของเราขนาดเท่าไหร่ เดี๋ยวปิดสีไปก่อนนะ ปั๊บปั๊บสี 165 นี่ 165.2 165.2 เป็นไง นี่เลยเป๊ะนะ ปิดไปก่อนมันจะเป็น ออกมาใหม่ก็ได้ 165 นี่เลยตารางนี่เลยเห็นไหมตารางนี่เลยฟืบเห็นไหมเฮ้ตารางนี่เลยนะครับ165 เรามาดูตารางนี้ความหนาเท่าไหร่ 4.5 4.5 นะครับ 165.2 107 กิโลกรัมนะครับ น้ำหนัก 107 กิโลกรัมต่อเมตร โอ้โห น้ำหนักท่อสูงเยอะจริงๆเอาแล้วก็มาคลิกที่ชิ้นงาน คลิกขวาชิ้นงานและ Inti Info หน้าต่างนี้ก็จะกลับมาเนาะ อ่ะเรามาใส่นี่ให้เขา ใส่ไปกัน170 นะ170 kg 170 kg เขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้ทับ m เขียนก็มันจะได้ไม่งงนะ เป๊ะเข้าไปให้หนึ่งดอกนะฮะแล้วก็เขียนนี่น้ำหนักท่อนะเราได้นะ อันนี้เราจะทำน้ำมาจะเขียนน้ำไปอีกนะครับ เป๊ะแล้วก็เขียนน้ำไปอีกนะครับ เขียนน้ำ นี่น้ำในท่อนะครับลบสักหน่อยแล้วก็ ปิดไปเลย water 12 เมตรเห็นไหมครับเราเลื่อนไปเลย ยืดตามด้วย ในกรณีที่เราบอกเราขี้เกียจคิดอย่างอื่น กดกรุ๊ปเรารู้แล้วโอ้โหนี่บอกเป็น volume มาเลย นี่เห็นไหมแต่นี้สามารถเช็คได้เนาะอันนี้ก็เป็นน้ำเขียนว่า water โอ้แหมภาษาอังกฤษเป๊ะๆน้ำดีกว่าเดี๋ยวก็จะ น้ำ ในท่อ ในท่อเนาะ น้ำในท่อแล้วก็ คลิกตัวนี้ยังคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็มาคลิกที่ตัวนี่ที่ info หนึ่งครั้ง พาเขาไปอยู่ใน layer น้ำในท่อนี่น้ำในท่อนี่ น้ำปริมาณของน้ำนะครับผมน้ำมีน้ำหนักของน้ำก็คือ1ลูกบาศก์เมตร 1,000 ลิตร จะมีน้ำหนักเท่ากับ1ตันหรือ 1,000 กิโลกรัมนะครับ น้ำนะคิวละ1ตันเพราะนั้นเฉลี่ยแล้วก็คือ1ลิตร1กิโลนะ1ลิตร1กิโลใช่ไหมครับเรารู้แล้วว่าน้ำมีในนี้12 เมตรเนี่ยมีทั้งหมด กี่ volume เท่าไหร่นี่เท่ากับ 0.227 นะ เห็นไหมครับว่า20กว่ากิโลใช่ไหม 0.227 นะ น้ำหนักน้ำแล้วก็ไปทำการคำนวณเราก็ไปที่คำนวณปุ๊บนี่มานี่เลยเป็นกิโลกรัม RDB2 ไม่มีแล้วเราก็ไปตัวนี้ เท่ากับ170ทำมูลเหล็กก็170กิโลกรัมต่อเมตรนะแล้วก็เราก็กดบวกตัวนี้นะครับแล้วก็มานี่แล้วก็ใส่เป็นกิโลกรัมแล้วก็โอเค ต่อไปนะครับเราจะคิดน้ำนะครับน้ำในท่อ น้ำในท่อเอา 1,000 กิโลกรัมเขียนหน่วย10ร้อยพัน1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร กดปุ๊บแล้วก็ ใส่ต้องรู้หน่วยนะต้องรู้หน่วยนะหน่วยจะเป็นหน่วยมิลหน่วยเป็นกิโลกรัมจะเป็น ลิตรเป็นอะไรแล้วแต่เรานะเนี่ยหน่วยลูกบาศก์เมตรนะครับผมก็โอเคเข้าไปนะฮะลองดูที่เป็นกี่กิโล200กว่าโลเนี่ยปอดโทมันไม่ใช่ธรรมดาเห็นไหมเราคำนวณแต่ท่อไม่ได้นะครับไหนจะมี support อีกไหนจะมีน้ำในท่ออีกแล้วก็จะมีแรงเคลื่อนของน้ำอีกนะครับเมื่อมีการไหลมีการกระตุกมีการกระชากนะครับเพราะ support ต้องแข็งแรงนะครับ พังมาเยอะเลยนะครับ ต้องระวังใน support ที่แขวนจุดที่แขวนนะครับพอจุดที่แขวนปุ๊บเฉลี่ย12 เมตรเนี่ยลองคิดดูนะครับทั้งหมดนะครับเป็น โอ้โหน้ำหนักไม่ใช่น้อยนะครับน้ำหนักเยอะมากนะครับ อันนี้12 เมตร12 เมตรน้ำหนักของเขาเท่าไหร่ น้ำหนักท่อนี่น้ำหนักท่อเท่าไหร่ อันนี้ผม170กิโลกรัมนะ170กิโลกรัมต่อเมตรใช่ไหมเดี๋ยวลองดูดิ165นี่เนี่ย165ท่อ106ท่อ6นิ้วเลยนะท่อ6นิ้วสกิดดู40นี่น้ำหนักความหนา 4.5 107นะ107เนาะ107เมื่อกี้น่าจะใส่170น่าจะผิดเราก็มาทำการเช็คได้ใหม่107นะครับ107เนาะ พลาดซะแล้ว โอเคเราก็มาลดตัวนี้มา107นะฮะ7ได้ ปึ๊บ เหลือประมาณเท่าไหร่น้ำ200กิโล เหล็กโอ้โห112ก็ตันกว่านะ ไม่ใช่ถูกไม่น้ำหนักน้อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าน้ำหนักทั้ง2ตัวรวมกันเนี่ย12เมตรเนี่ยท่อ160ท่อ6นิ้วเนี่ยท่อ160ซึ่งมันหนักมากนะครับเป็นตัน 5นะครับโอ้โหน้ำหนักเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมลองเช็คดูอีกทีดิ น้ำหนักเช็คดูอีกทีว่าเหล็กเราเปลี่ยนน้ำหนักให้อย่าง107กิโลกรัมต่อเมตร12ก็เท่าไหร่ละ ตัน2ละ ตัน2คิดง่ายๆเนาะคิดง่ายๆครับ รวมเบ็ดเสร็จ น้ำด้วย200กิโลเป็นยังไงตัน5นะครับ น้ำหนัก1ตัน5 1.5 ตัน 1.5 ตัน 1,508 กิโล นะครับ แค่นี้นะครับ12 เมตร2ท่อนท่อ2ท่อนเนี่ย รวมน้ำหนักน้ำนะครับตัน5นะครับ ใครที่เดินอยู่ใต้ท่อนะครับท่อดับเพลิงหรือท่อน้ำที่อยู่ตามท้องพื้น ระวังมันตกใส่นะครับสังเกต รอยเจาะ พุกเคมีหรือ support ห้อยยึดท่อต่างๆนะครับ น้ำหนักไม่ใช่น้อยนะครับตกลงมานะครับไม่ใช่นุ่นนะครับ ระวังด้วยนะครับวิธีการคิดน้ำหนักน้ำเป็นไงครับน้ำหนักน้ำเราก็คิดได้ในท่อจำเป็นต้องคิดนะครับ น้ำในท่อเท่าไหร่ขึ้นไปเท่าไหร่ นะครับ วิธีคิดน้ำในท่อเราก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับ น้ำที่อยู่ในท่อและ ท่อทั้งหมดในอาคารนะครับว่าถังน้ำเราควรจะเก็บกักน้ำไว้เท่าไหร่นะครับและน้ำในท่อถึงจะเพียงพอนะครับผม ครั้งแรกที่เราเติมน้ำลงบ่อนะครับ เมื่อเราจ่ายน้ำไปเต็มทุกส่วนของภาคส่วนของท่อแล้วน้ำ ในบ่อเราจะเพียงพอหรือไม่เราสามารถคำนวณน้ำได้นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ